กบอะไรมาจากกำปั่นบางขุนกอง เจ้าของคือทวดของสวนตะก้าน ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ภูรีภัทรจะมารีวิวพันธุ์กบพิกุลนะครับกบพิกุลสายพันธุ์โคตรแชมป์ แชมป์บ่อยจนกรรมการสั่งห้ามเข้าประกวด เพราะเดี๋ยวพันธุ์อื่นจะไม่ได้เกิด แชมป์ภาคตะวันออกโดยสวนลุงเสริมส่งเข้าประกวด ประกวดที่ไรได้แชมป์ตลอดนะครับด้วยความอร่อย ลุงเสริมระยองสวนทุเรียนซุปเปอร์พรีเมียมของลุงเสริม กบพิกุลสายพันธุ์ตระกูลกบ แต่จริงๆแล้วเดิมทีนี่ประวัติดั้งเดิมคือเกิดที่บางกรวยเนาะจังหวัดนนท์ เจ้าของสายพันธุ์คือนายกุล แย้มแพรเป็นทวดของพี่ อดิศรฉิมน้อยหรือเจ้าของสวนตะก้าน ทวดของสวนตะก้านเนาะคือเจ้าของสายพันธุ์เดิมที่นี่เข้าใจว่าเป็นตระกูลกำปั่นก็เลยเรียกตั้งชื่อว่ากำปั่นบางขุนกองเนาะตำบลบางขุนกองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนท์เนาะตระกูลกบก็เป็นลูกของการะเกดมีสามสายพันธุ์ในตำนานคือการะเกดอีบาททองสุกเนาะลูกของทองสุกก็ตระกูลก้านยาว ลูกของการะเกดอยู่ในตระกูลกบสามสายพันธุ์ในตำนานนี่ก็มาจากนครศรีธรรมราชนะครับ อาณาจักรนครศรีธรรมราชสุนสุนทรเวชทวดของสมัครสุนทรเวช ได้เขียนจดบันทึกไว้ก็ที่มีหลักฐานที่พออ้างอิงได้เนาะ จริงๆแล้วมันมาตั้งแต่หกร้อยปีที่แล้วสมัยอยุธยาแต่ว่าที่พอจะรู้ว่าที่มาเอามาจากไหนนี่คือของพญาสุนสุนทรเวชเนี่ยพญาแพทย์วงศาสุนสุนทรเวชเนี่ย ท่านบันทึกไว้บอกว่าเอามาจากนครศรีธรรมราชเอามาสามสายพันธุ์ อีบาทการะเกดทองสุก นี่ปริงยังไม่หลุดเนาะ ปริงยังไม่หลุดทีแต่ว่าเคาะลงแล้วเคาะหลวมแล้ว อืมแล้วก็เนี่ย เป็นสายพันธุ์ที่เปลือกสีเปลือกบอกความสุกด้วย อ่าถ้ามีจุดเหลืองๆเนี่ยหมอนก็มีเนาะ อืม เคาะลงแล้วปุกปุก ผ่าแบบนี้ดูครับ ครับหลังจากผ่านการผ่าแล้ว <laughs> นี่ยังไม่สุกดีเนาะ รสชาติแรกแย้มเลยนี่ ครับ ดูสีสัน สีเข้มมากครับ ไม่เสียเวลามาชิมเลย ตรงนี้มันแตกอยู่นิดหนึ่งเดี๋ยวลองชิมดู นี่เม็ด ยังสุกไปจัดไม่เต็มที่นะ หวานมันครับ คำแรกหวานมัน ชาติยังออกไม่เต็มที่เนาะ อร่อยครับ ดูสีความเข้ม ให้ดูผ่าให้ดู อือหือผ่าโดนเม็ด ดู สี ดูความครีม มีกลิ่นหอมดอกไม้อ่อนๆ อร่อยดีครับ กรอบดี <laughs> ระยะนี้ยังกรอบอยู่ ฟิล์มในหนาใช้ได้อยู่ กรุบๆอยู่ครับ ฟิล์มใน โอเค รสดี รสชาติดีครับ ครับ มันดูร่องรอย <laughs> เม็ดถือว่าเม็ดโตอยู่นะ สายพันธุ์กบพิกุล แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่เน้นรสชาติเนาะ รสชาติดีมากๆ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ